ไปยังเนี่ยฮะ สวัสดีครับ วันนี้ครับผมก็อยู่ที่โมโต้ นี่วันนี้มีล้อมาขายครับ เอ็ม ที เอส Japan นี่ล้อแท้เลยครับ นี่สายสายแคมป์สายป่านี่ มาดูได้เลยนะครับผมสวยมาก พร้อมยาง บี เอฟ เลยครับ หนึ่งชุด มุ่งเตี้ยเราก็มีนะครับ มุ่งเตี้ย แต่อย่างชุดนี้ครับผมใส่ไปก็เนี่ย ใส่ไปก็เป็นล้อ X เอ็ด ครับผม คันนี้ใส่ล้อ เอ็กซ์ ใช่ มุ่งเตี้ย ปีสิบแปด จี แอล ครับ นี่ครับ มุ่งเตี้ยก็พอมี นี่เดี๋ยวผมพามาดูเกียร์ออโต้คันนี้ครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม สวยมาก ภายใน วี พี หาอยู่มาดูได้เลยครับผม ท่องเที่ยว ปีใหม่ด้วยครับคันนี้ หาอยู่มาดูได้เลยครับผมราคามาคุยกันครับผมคันนี้ พามาดูภายใน เป็นเบาะแปดนะครับ แบบเรียบ เกียร์ออโต้สีขาว เพิ่งเข้ามา ฝนตกเฉย เวนจูรี่ก็ยังพอมีให้เลือกอยู่นะครับ แล้วก็โม่งน้อยเนี่ยที่ตอนนี้ตลาด วัยรุ่นนิยมเลยนะครับ ปีสิบแปดผมมีแต่ปีสิบแปดทั้งหมดเลย จี แอล มาเลือกดูได้เลยครับผม อยากได้แบบไหนมาเลือกดูได้เลยสวยๆทุกคันเลยครับ ผมพามาดูเนี่ย อย่างนั้นนะซื้อไปปุ๊บเนี่ยผมกำลังทำ ตอนนี้เรากำลังทำอยู่นะครับ service service อยู่ครับผม ทำอยู่ครับ นี่ เก็บงานให้ลูกค้าอยู่ลูกค้าสั่งตามต้องการเลยครับผม คุณลูกค้าที่สนใจรถตู้อยู่นะครับผมหาอยู่ผมฝากไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมอยู่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคฝั่งเดียวกับสมาคมชาวปากใต้นะครับ อ่า ครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากไว้เป็นอีกทางทางเลือกนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมั่งมีสีสุขเฮงๆเลยนะครับสวัสดีครับ